ไปค่ะ วันนี้มาเที่ยวไหนกันนะคะ
วันนี้มาเที่ยวสวนดอกไม้
ที่
ระยอง
เย้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไปกันเลย
เราจะไปดูดอกทิวลิป
ใช่แล้วค่ะ
ดอกทิว คุณออฟเร็วเร็ว
เขาถ่ายคลิปให้
ลูกคนก่อนลูกคนก่อนลูกจะถ่ายรูป
แม่จ๋าหนูอยากลงแม่มีลูกโป่งด้วยนี่อะไรเขียวๆในลูกโป่ง
มึงมาเลยมึงมาเลยถ่ายตามสบายทำไมไม่ถ่ายตั้งแต่ทางเข้าวะ
สวยๆเลยต้องอยู่ใกล้สวยนะนี่นะ เอ๊ะทำรูปหัวใจ วิดีโอ พ่อจ๋าถ่ายอันนี้มั่งเลยนะคะ
ใช่
ไม่ใช่ นี่
นี่ดอกกุหลาบ
นี่ ดอกกุหลาบหนูขอถ่าย รักกันเลยว่า แม่แล้ว
เอย่าคืออะไร คือดอกอะไรคะ
ดอกเข็ม
ดอกเข็ม อันนั้นคือดอกอะไรลูก
ฮะ
อันนั้นคือดอกอะไร ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ
นี่กุหลาบแดงสวยจัง นี่
อันนี้เป็นดอกกุหลาบแดง
ดอกกุหลาบขาว
ดอกกุหลาบขาวอันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบขาวเป็นดอกกุหลาบแดง
ใช่
แล้วก็จะมีอีกฝั่งนึง
ตรงไหนคะ ตรงไหนอีกคะ
นี่ตรงนี้
มือกล้องทำอะไรคะมือกล้อง มือกล้องทำอะไรคะ
ถ่ายวิดีโอค่ะ
หรอ สวยคะ
นี่ค่ะสวยไหมคะ
สวยค่ะ สวยมากเลยอย่าจับนะคะ เดี๋ยวพังของพี่เขานะคะลูก
อันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบสีชมพูชมพู
โอ้ว้าวสวยสดชื่นไหมคะ
เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนั้นกันค่ะ
ได้เลยค่ะ ออฟดูแอร์พอร์ตนะ ระวังพี่เขาถ่ายรูปลูก
ก็จะมีดอกกุหลาบแดงอีกแล้วนะคะ
ค่ะไหนดอกกุหลาบแดงตรงไหนคะ
นี่ค่ะ
อุ๊ยอันนี้ดอกอันนี้ก็สวยอะ
นี่อันนี้ก็จะมีดอกกุหลาบแดงอีกแล้ว
โอเค
ฝั่งนั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้ก็จะเป็น
โอ้ สวยจังเลย
แม่จ๋าเหมือนดอกที่หนูมีในโรงเรียนเลยอ่ะอันนี้
ที่ไหนนะ
ในโรงเรียนอ่ะ
มีไหมคะ แบบนี้ไหมคะ
มีค่ะ
โอเค
แล้วก็จะพาไปดูดอกเทียนเอง
อือฮึ
เหมือนแม่